สวัสดีค่ะ มิ้นเทนคอยนะคะ วันนี้มิ้นพาเพื่อนๆมาที่ Market Village Suvarnabhumi ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ โฮมโปรบางพลีสมุทรปราการ นั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ในบริเวณห้างก็มีโฮมโปรนะคะที่เห็นชัดๆ มีร้านค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นคิวเพชร ร้านปันกัน มีวัตสันนะคะ แล้วก็มีโชว์รูมรถ และด้านซ้ายที่เห็นคนนั่งรอกันเต็มนะคะ ตรงสตาร์บัคก็คือเขารอเวลา 10 โมงนะคะ ที่ห้างจะเปิดเต็มตัว ตอนนี้รปภ.บอกว่ารอ 10 โมงค่ะ แล้วพอรอ 10 โมงก็จะเข้าห้างกันได้อย่างเต็มตัวนะคะ เพราะว่าต้องรอให้ห้างเปิดอย่างเต็มที่ก่อนค่ะ แล้วก็รอเสียงออดจากทางห้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เสียงออดของห้างดังขึ้นมาแล้วนะคะ 10 โมงเป๊ะตามนาฬิกาห้างค่ะ เราก็สามารถขึ้นไปชั้นบนได้เลยนะคะ ที่นี่มี 3 ชั้นนะคะ ห้างนี้ มีของกินของขายก็เหมือนกับห้างทั่วไปเลย มีที่นั่งน่าพักผ่อนมากเลยนะคะ บริเวณห้างดูสะอาดตามากๆเลย ที่มิ้นมานะคะ ก็จะมาทานข้าวฟู้ดคอร์ทที่นี่ค่ะ ชั้น 2 นะคะ ทางรปภ.บอกว่าสตรีทฟู้ดอยู่ชั้น 2 ตรงนี้เลยค่ะ ชั้น 2 นะคะ ที่นั่งดีมากเลย และนี่มิ้นก็แลกบัตรมานะคะ เพราะว่าไม่เคยมาก็ไม่รู้ว่าตรงหน้าร้านจะสแกนได้หรือเปล่า ก็เลยแลกบัตรไปก่อนค่ะ ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ น่าทานทุกอย่าง เยอะมากจริงๆค่ะ ที่นั่งก็เพียบและอาหารก็ละลานตาสุดๆ อันนี้เป็นร้านข้าวไข่เจียวนะคะ ตอนแรกมิ้นก็อยากจะทานข้าวไข่เจียว แต่พอมิ้นเดินมาตรงนี้เจอร้านข้าวแกงค่ะ
เอาแกงส้มค่ะ อันนี้อะไรคะ เอาแกงส้มกับแหนมค่ะ แล้วก็หนูเพิ่มไข่ดาว1ใบด้วยค่ะ
อันนี้ที่มิ้นสั่งมานะคะ ก็เป็นแกงส้ม ยำแหนม และก็ไข่ดาวแบบไม่สุกค่ะ แล้วก็ไปหยิบช้อนนะคะ เพื่อมานั่งทานข้าว ทั้งหมด 3 อย่างนี้นะคะ 70 บาทค่ะ จะบอกว่าให้แกงส้ม 7.5 เต็ม 10 นะคะ เพราะว่าค่อนข้างหวานนะ มิ้นไม่ชอบหวานมาก แต่อร่อยนะคะ กลมกล่อมแต่ว่าหวานไปนิดนึง ถ้าเปรี้ยวกว่านี้จะให้ 8 9 อยู่นะ อันนี้ให้ 7.5 เต็ม 10 ส่วนยำแหนมให้ 10 เต็ม 10 เลย อร่อยมาก เปรี้ยวและก็กลมกล่อมกำลังดี ส่วนไข่ดาวก็ 10 เต็ม 10 เช่นกันค่ะ เป็นไข่ดาวแบบไม่สุก อร่อยในระดับหนึ่ง และนี้นะคะก็พอทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินดูขนมค่ะ ขนมที่เขาขายก็เยอะมากๆนะคะ น่ากินทุกอย่างนะคะ กุ้ยช่ายของทอด เยอะแยะ และบริเวณชั้น 2 ก็ยังมี SF Cinema นะคะ และก็โซนที่ขายโทรศัพท์ค่ะ เป็นปกติเลย โทรศัพท์อย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยนะคะ มีของตกแต่งช่วงคริสต์มาส อันนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างด้านหลังนะคะ ชั้นล่างด้านหลังมีโลตัสนะคะ แล้วก็บริเวณ Market Village ค่ะ มีที่นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ อันนี้มินก็ขอเข้าไปในโลตัสดูนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เห็นเป็นร้านส้มตำ ร้านไก่ย่าง หมูย่าง คอหมูย่างนะคะ ร้านขายขนมปังมิสเตอร์โดนัท และข้างในทั้งหมดก็คือเป็นส่วนของซูเปอร์ของโลตัสนะคะ ทั้งหมดเลยข้างหลัง แต่ว่ามินมาสะดุดตาที่ซูชิมานาค่ะ เขาเป็นซูชิแบบปั้นสดเลยนะคะ ข้างบนจะชิ้นละ 20 ข้างล่างจะชิ้นละ 10 ค่ะ เลือกมา 4 ชิ้นนะคะ เพราะว่าทานข้าวมาแล้วนะคะ 4 ชิ้นมีชิ้นหนึ่ง20 บาท ที่เหลืออีก 3 ชิ้นชิ้นละ 10 และนี่ก็คือที่นั่งสำหรับร้านซูชิ พอเราซื้อมาแล้วสามารถนั่งทานได้นะคะ เป็นที่นั่งสำหรับคนซื้อซูชิโดยตรงค่ะ ชิ้นใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำมากๆ และจะบอกว่าซูชิปั้นสดจริงๆ อย่างที่เขาบอกในชื่อเลยว่าปั้นสด เสร็จจากนั้นพอกินซูชิเสร็จนะคะ มินก็มาเดินบริเวณ Market Village ต่อค่ะ อยากจะรู้นะคะว่ามีของขายอะไรบ้างนะคะ ก็หลากหลายมากๆเลย คือผ่านมาแถวสมุทรปราการพอดีนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เดินห้างที่สมุทรปราการนี่แหละ บางพลีสมุทรปราการอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเลยไปไม่ยากใกล้ๆ และก็ของขายก็เยอะมากๆเลยนะ อีกอย่างบริเวณนี้ก็ไม่ไกลจากเมกะบางนาด้วยนะ ถือว่าดีมากเลย และนี่มินก็ได้ซื้อหมูปิ้งนมสดมาด้วย1ไม้ในโลตัสนะ ไม้ละ 12 บาท ตอนแรกก็ซื้อมาเล่นๆขำๆ เอ้า อร่อยเฉย ให้ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ อร่อยจริง ส่วนตรงบริเวณโฮมโปรใหญ่มากจริงค่ะ และมินก็ได้ซื้อซูชิกลับบ้านไปฝากเฮียด้วย ขึ้นมาชั้น 3 นะคะ ชั้นที่บนสุดสูงสุดเลย ชั้นนี้จะเป็นเกี่ยวกับนันทนาการของเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนและเกมของเด็กค่ะ ศูนย์การเรียนการสอนของเด็ก รวมไปถึงร้านนวดอีกด้วยก็มีด้วยนะคะ และก็โซนที่เป็นธนาคารทั้งหมดเลย ธนาคารทุกธนาคารเลย และยังมี Mr. DIY ข้างบนด้วยนะ เสร็จจากนั้นเรากลับมาที่ชั้น2นะคะ มาเดินให้ทั่ว เพราะชั้น2ที่มิ้นกินข้าวเสร็จที่ชั้น2 food court แล้วมิ้นยังเดินไม่ทั่ว มิ้นก็เลยมาเดินให้ทั่วนะคะ ก็ของก็หลากหลายมากๆ แล้วก็ร้านต่างๆใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะหมูทอดเจ๊จงอะไรก็มีนะคะ ภูไทยไก่ย่าง ฟูจิ อันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมิ้นลงข้างล่างกันดีกว่าค่ะ เราจะลงไปชั้นล่างสุดเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่ชั้นล่างสุดเขามีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย อันนี้เราก็ออกกันแล้วนะ มีโซนจอดรถสำหรับไรเดอร์ด้วยนะ ต่างหาก ในส่วนต่างหาก อันนี้เป็นด้านหน้าที่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ก็มีร้านขายของอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน มีทั้งร้านน้ำ มีทั้งข้าวกล่องนะคะ และเป็นคิวรถเมล์อีกด้วยค่ะ